แต่เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ขอต้อนรับอาจารย์ค่ะสำหรับอาจารย์ในส่วนของเทคโนโลยีดิจิตอลมัลติมีเดียอาร์ตค่ะ อาจารย์แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์ภูมิณตะกั่วทุ่งนะครับหรืออาจารย์มี่นะครับจากสาขาเทคโนโลยีดิจิตอลมัลติมีเดียอาร์ตครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สิทธิกรดีพร้อมนะครับ หรืออาจารย์มาร์ทเองนะครับ สาขาก็เทคโนโลยีดิจิทัลมัลติมีเดียอาร์ตครับผม
ค่ะ อาจารย์คะโหอยากรู้จังเลยเทคโนโลยีดิจิตอลมัลติมีเดียอาร์ตมันคืออะไรอะคะ มันคือสติกเกอร์ไลน์ที่พี่ใช้โหลดหรือเปล่า หรือมันคือตุ๊กตาธรรมดาที่เรารู้จักกัน มันเป็นยังไง อาจจะบอกว่าเด็กยุค 90 อย่างพี่นาอาจจะเข้าถึงยาก แต่อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าเทคโนโลยีมันดิจิตอลมัลติมีเดียอาร์ตเนี่ยมันคืออะไรสำหรับให้น้องๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
อ๋อครับก็สำหรับเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าสติกเกอร์ไลน์นะครับจริงๆตัวนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ มัลติมีเดียเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือเดี๋ยวผมขอบอกโดยรวมก่อนก็คือเหมือนสาขาของเรานะครับก็ ตอนนี้หลักสูตรของเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับเราเปิดมาประมาณ14ปี
อื
แล้วนะครับเรามีความพร้อมทางด้านอาจารย์แล้วก็ความพร้อมทางด้านหลักสูตรนะครับ
ม ค่ะ เดี๋ยวเราขอดูผลงานของอาจารย์นะคะ จะได้ไปพร้อมๆกันว่าอ๋อเนี่ยคือส่วนของสาขานี้กับผลงานที่น้องๆจะต้องได้เรียนใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยเพิ่มเติมให้หน่อย
ครับ
อ่ะอย่างนี้คืออะไรคะอาจารย์คะ
อ๋อก็ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นผลงานทางด้านแอนิเมชัน2มิติครับหรือ 2D Animation ครับก็นักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะได้เรียนตอนช่วงประมาณปี1ปี2ครับก็คือเราลอง
ค่ะ ปีหนึ่งปีสองทำนี่ได้แล้ว 2D
ครับ
โอ้โหอ่ะค่ะต่อเลยค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็พอเรามาทำ 2D ปุ๊บเราก็จะทำเป็นเหมือนแอนิเมชันเป็นหนังเป็นโฆษณาเนี่ยครับภาพยนตร์ต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นงานสื่อ interactive นะครับที่มีการตอบสนองครับมีการสามารถกดคลิกได้สามารถเลือกดูได้สามารถเล่นได้นะครับ
อืม ค่ะ อื ม ตัวนี้คือ
อันนี้ต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการวาดรูปครับในส่วนของเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรที่สอนเกี่ยวกับการทำครีเอทีฟครับ
ค่ะ อืม
การ skill การวาดรูป
ค่ะ
ครับ skill การ วาดรูปไม่ใช่แค่ในกระดาษนะครับแต่เป็นวาดรูปผ่านคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
digital paint
อืมอันนี้ปีไหนคะอาจารย์คะ
นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณช่วงปี2นะครับเริ่มปี
ปีสอง
2 ครับ
ค่ะ คือ อ่ะต่อ
ครับพอหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผลงานนะครับของรุ่นพี่นะครับก็เราเขาก็จะได้ทำพวกแอนิเมชัน movie นะครับทำสื่อโฆษณาตัวนี้ มันมีชื่อว่าอินโฟกราฟิกครับก็คือเหมือนภาพก็จะไหลไปเรื่อยๆแล้วก็อธิบายื
ค่ะ อ ม
เนื้อหาไปเรื่อยๆนะครับแทนที่เราจะมานั่งอ่านใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการดูภาพเอาแล้วก็เหมือนเรียนรู้ไปนะครับ
อืม ค่ะ
อ่า พวกนี้ก็จะเป็นพวกสื่อคอนเทนต์ต่างๆนะครับทางสาขาของเราเนี่ยก็มี
อืม
นอกจากทำพวกโฆษณาแล้วพวกนี้ใช่ไหมครับจริงๆเราก็มีพวก digital marketing ด้วยครับก็เหมือนคือทำสื่อให้แบบ
ค่ะอืม
เราทำสื่อให้กับพวกโฆษณา
ค่ะ
ครับแล้วก็เหมือนพวกการตลาดอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ
นี่คือผลงานนักศึกษาเหรอคะอาจารย์
อ่าใช่ครับ
โอ้ ดูน่าสนใจนะคะ
แล้วก็ นอกเหนือจากนี้เราก็จะมีพวกผลงานทางด้าน
อื
3D Animation ด้วยนะครับ
ม ค่ะ
แล้วก็มีผลงานทางด้านเกมด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ทีดีคือ ปีหนึ่งปีสองเป็น2D พอปีสามปีสี่เป็นทีดีเลย
อ่าใช่ครับพอ
โอ้
<laughs> แล้วก็พอปีสี่เราก็จะเหมือนเรียนadvance ขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็จะเรื่องของ
อืม
programming
แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ที่เขาบอกเขาว่ากันว่ามันจบยากมันหลายปีนี่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยไหมคะ
คือต้องเกริ่นว่าอย่างนี้ครับคือในสาขาเราเนี่ยครับในปีหนึ่งปีสองเนี่ยเราจะเน้นทางด้านเรื่องของ art เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ทางด้านศิลปะนะครับเอาศิลปะที่เรารู้จักกันนะครับมาใช้เกี่ยวกับใช้เทคโนโลยีในการสร้างศิลปะขึ้นมานะครับ
อืม อื ม
หลังจากนั้นในพอปีสามปีสี่
ค่ะ
เราจะเริ่มมีการ adapt เอาศิลปะที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับไปสร้างเป็นพวกแอปพลิเคชันเกมหรือว่า
อืม
สื่อต่างๆที่สามารถโต้ตอบกับผู้ใช้ได้นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าหรือว่าความน่าสนใจให้กับ
ค่ะ
งานศิลปะชิ้นนั้นนะครับ
โอ
ประมาณนั้นครับผม
้ เมื่อกี้อ่ะ
ซึ่ง ในสาขาเราเนี่ยนะครับ คำว่ามัลติมีเดียครับคือมันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะหาทางเลือกที่หลายแขนงครับ multi ก็คือหลายๆนะครับ
ค่ะ อือฮึ
สื่อที่ออกผลลัพธ์ที่ออกจากการเรียนสาขาเนี่ยครับจะได้ก็คือสื่อทุกอย่างนะครับที่
อืม
เรามีความสนใจหรือเลือกได้สมมติใครถนัดทางด้านวาดภาพก็จะไปทางด้านกราฟิก
ค่ะ อื
ไปสายวาดภาพเลยก็ได้นะครับหรือใครถนัดทางด้านเขียนโปรแกรมก็จะไปทางด้านเขียนเกมเขียนแอป
ม ค่ะ ค่ะ
หรือเทคโนโลยีต่างๆที่ใหม่ๆที่เราอัปเดตแล้วก็เอามาสอนอยู่ตลอดเวลานะครับก็สามารถเอาสองศาสตร์นี้มาประยุกต์ใช้ให้ทันสมัยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แสดงว่าน้องเนี่ยจำเป็นต้องมีพื้นฐานด้านไหนอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือสมมุติถ้าน้องไม่มีพื้นฐานทางด้านการทำพวกงานมันงานพวกงานสื่อโฆษณาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
คือหลักสูตรของเราเนี่ยก็มีการปรับพื้นฐานให้อยู่แล้วครับตอนช่วงปีหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราก็จะสอนเหมือนพื้นฐานการวาดรูปก่อนนะครับพื้นฐานการออกแบบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พื้นฐานทางด้านความคิด
ค่ะ
อะไรพวกนี้ให้นะครับเสร็จแล้วพอปี2ปี3เนี่ยเราก็ค่อยๆเพิ่มเหมือน เจาะไปทางด้านให้น้องเรียนรายละเอียดลึกๆเข้าไปอีกนะครับ
อื ม แสดงว่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะน้องๆที่มีคำถามมานะคะฝากคำถามมาเหมือนกับประมาณว่าผมต้องมีพื้นฐานไหมคือผมชอบด้านนี้แหละแต่ผมต้องมีพื้นฐานเนี่ยอันนี้คือเราปูพื้นฐานให้ตั้งแต่ปีหนึ่งอยู่แล้วนะคะนอกจากนี้วันนี้อาจารย์เห็นบอกว่าเอาผลงาน
ครับ
ของรุ่นพี่ ที่แบบจบไปแล้วบ้างที่กำลังศึกษาอยู่บ้างเอามาโชว์ด้วย
ครับ ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลักสูตรเราเนี่ยครับเปิดมาแล้ว14 ปีเนาะ
14 ปี
ครับผมก็เปลี่ยนชื่อสาขามาเรื่อยๆเนาะปีล่าสุดก็คือหลักสูตรตอนนี้คือชื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมัลติมีเดียอาร์ตนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นมัลติมีเดียบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
digi art บ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ที่เปลี่ยนเพราะว่าเราต้องการให้มันตอบโจทย์ตลาดแรงงาน
ใช่ครับเพื่ออัปเดต
อืม
เทคโนโลยีให้มันทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ
ดูเทรนด์ว่าปัจจุบันนี้สื่อต่างๆเขาเปลี่ยนไปทางด้านไหนเราก็ไปดึงเทรนด์ตอนนั้นเอามา
ค่ะ
อัปเดตหลักสูตรของเรานะครับ
อืม
อย่างตามประวัติศาสตร์นะครับรุ่นที่นะครับ อันนี้จะเป็น
อันนี้คืออะไรคะอาจารย์
อีกสื่อหนึ่งนะครับที่เราจะเป็น product ออกมานะครับเขาเรียกว่า AR นะครับ
AR
Augmented Reality นะครับมันคือการเอาสิ่งที่ไม่มีอยู่ ในโลกจริงๆนะครับ
ค่ะ
มาทำให้เหมือนว่ามันอยู่บนโลกจริงๆของเรานะครับ อันนี้จะเป็นงานวิจัยที่เราทำกับสสวทนะครับกระทรวง
อืม
วิทยาศาสตร์
ค่ะ
แห่งประเทศไทยนะครับก็ ใช้ในการ ทำสื่อการเรียนการสอนด้านฟิสิกส์ม.4 นะครับคือเขาจะเปลี่ยนจากการทดลองด้วยอุปกรณ์จริงนะครับให้
อืม
มาอยู่ในรูปแบบของ แอปพลิเคชันนะครับเพื่อลดทรัพยากรแล้วก็ง่ายต่อการเรียนรู้สำหรับเด็กๆนะครับ
ค่ะ อืม
นักเรียนในชั้นมัธยมนะครับ
ยิ่งเหมาะกับยุคนี้เลยยุคเรียนออนไลน์หลายคนบอกว่าเครียดเหลือเกิน
ใช่ครับ
วิชาฟิสิกส์แล้วต้องมาเรียนออนไลน์เริ่มไม่เข้าใจเริ่มงงนี่คือการพัฒนาเพิ่มขึ้นตรงนี้
ใช่ครับผมก็
เป็นผลงานของอาจารย์หรือนักศึกษาคะอาจารย์
ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอาจารย์นำร่องนะครับแล้วก็จะให้นักศึกษาเนี่ยของเรามามีส่วนร่วมในการพัฒนาบางส่วนเช่นทำกราฟิกให้
อืม
นะครับหรือ
ค่ะ
นักศึกษาคนไหนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเขียนโปรแกรมหน่อยเราก็จะหยิบเป็น part ส่วนๆไปให้เขามีส่วนร่วมในการมาจอยในโปรเจกต์นี้ครับผม
ค่ะ อืมตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วคะกับความร่วมมือจุดนี้
ตอนนี้เราอยู่ในเฟสที่2แล้วครับเฟสแรกเราจบไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับส่วนปีนี้กำลังดำเนินการต่ออยู่นะครับ
ค่ะ อื ม
ก็ยังมี MOU ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ
นอกจากจุดนี้เรามีความร่วมมือด้านไหนอีกคะเพื่อตอบโจทย์การทำงานของเด็กในอนาคตที่เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยค่ะ
ครับก็นอกจากกิจกรรมที่เห็นไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับก็จะมีระหว่างเรียนเนี่ยเราก็จะมี ให้ นักศึกษานะครับมาร่วมงานกับอาจารย์อย่างเช่นอาจารย์มีงานไปสัมมนาหรือว่า
ค่ะ
ไปสอนนอกสถานที่ก็จะเอานักศึกษาเนี่ยไปดูประสบการณ์จริงนะครับว่า
อืม อื ม
เวลาออกหน้างานเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยไปช่วยเป็น TA ไปเป็นช่วย support อาจารย์ในการเอาความรู้ที่เขาได้เรียนมานะครับไปสอนคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพื่อทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนมาอย่างเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ
เนาะไอ้ที่ไปนี่คือ มีค่าขนมให้ด้วยนะครับ
เอามีค่าขนมโอ้โหมีย้ำค่ะมีย้ำว่ามีค่าขนมให้ด้วยไม่ได้ใช้งานน้องฟรีแสดงว่าทุกกิจกรรมที่นักศึกษาเข้ามาร่วมเขามีรายได้ระหว่างเรียน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ได้ข่าวว่าบางคนนี่ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่จ่ายค่าเทอมเลย
ครับ
รายได้สูงมากสำหรับกิจกรรมพวกนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ได้เหมือนกับได้ทดสอบฝีมือตัวเองด้วย
ครับก็เหมือนทวนความรู้ที่เราได้เรียนมานะครับว่าเฮ้ยเรานั่งเรียนอย่างเดียวพอเราไปสอนคนอื่นบ้าง
ใช่ ค่ะ
จะทำให้นักศึกษาเนี่ยมีการเตรียมตัวก่อนที่จะไป หน้างานจริงแล้วเหมือนทบทวนความรู้ไปด้วย
อืม ค่ะ
ครับผม
ในตัวของหลักสูตรนะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะเทคโนโลยีดิจิตอลมัลติมีเดียอาร์ตเนี่ยค่ะ
ครับในปีนี้นะครับหลักสูตรเราก็จะเปิดอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือของคนไทยทั่วไปเลยนะครับ
ของคนไทยแสดงว่านักศึกษาม .6 ปวส
ครับ เป็นหลักสูตรภาษาไทย
ปวช
ใช่ครับผมใช่ครับมีทั้ง2ปีนะครับ
มีหมด อ่ะ ค่ะ
แล้วก็4ปีนะครับ
4 ปีอ่ะค่ะ
4ปีก็จะเป็นของเด็กมัธยมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปว
ปช
ช
ปวช
ครับ
กศนพวกนี้จะได้หมดเลยอ่ะ
ครับ แล้วก็ส่วน2ปีเนี่ยจะเป็นของปวสนะครับก็คือเหมือนต่อเนื่องนะครับมาเรียนเพิ่มอีก2 ปีนะครับก็จะจบไวหน่อยครับผมแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นหลักสูตรอินเตอร์นะครับก็คือหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ หลักสูตรอินเตอร์โอ้
ก็จะมีการเปิดในภาคการศึกษานี้ด้วยนะครับใครที่สนใจจะเรียนทางด้าน
ค่ะ
มัลติมีเดียอาร์ตและอยาก เรียนแบบภาษาอังกฤษนะครับก็
อืม ได้เพิ่มด้วยก็คือ
ลงตรงนี้ได้ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าทั้งหลักสูตรภาษาไทยแล้วก็หลักสูตรนานาชาติตรงนี้เราเปิดรองรับสำหรับเด็กปี64แล้วซึ่งถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยว
ใช่ครับผม
inbox มาเลยนะคะเดี๋ยวเราช่วย ส่งหลักสูตรส่งเนื้อหารายวิชาให้ดูได้
ครับ
หลักสูตรพร้อมแล้วตัวอาจารย์ล่ะคะพร้อมไหมคะ
ครับก็ในส่วนของอาจารย์ของเรานะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านหลายด้านเนาะก็จะมีทางด้าน
ค่ะ
เป็น marketing นะครับ
อืม
มีความรู้ทางด้านการตลาดนะครับแล้วก็จะมีแน่นอนว่าสื่อในปัจจุบันนะครับมันสร้างมาอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเรื่องของการตลาดมาโปรโมททำให้สื่อเราเป็นที่รู้จักอย่างนี้ครับมันก็จะมี
ค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ เรียน digital art จะต้องมีส่วนหนึ่งที่เป็นการตลาดด้วย
ใช่ครับคือ
โอ้ครบวงจรเลยว่าง่าย
ใช่ครับเราถ้าเกิดเราสร้างสื่อมาโดยที่เราไม่รู้ว่า เราจะไปขายยังไงสุดท้ายมันก็ขายไม่ออกถูกไหมครับ
ๆอืม ค่ะ
ดังนั้นมันจะต้องมีแทรกทฤษฎีของการ ทำสื่อเพื่อขายด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่ในหลักสูตรเราด้วย
อื ม
อันนี้ก็อันนี้จะเสริมเรื่องของอาจารย์มานะครับก็
นะครับ
ค่ะ
เหมือนจะเป็นพวกเหมือน digital content ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนแบบ
อื ม
พวกexhibition ก็คือเหมือนจัดนิทรรศการอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ครับ
อืม
นอกจากนี้นะครับอาชีพที่นิยมกันมากเลยในวัยรุ่นปัจจุบันก็คือยูทูบเบอร์นะครับ
ยูทูบเบอร์
เราก็สามารถ เอาเรียนสาขานี้ครับแล้วไปตัดแต่งผลงานเพื่อ ทำให้เราสร้างยูทูบเบอร์ของเราขึ้นมานะครับสร้าง channel สร้างคอนเทนต์ของเราขึ้นมาเองได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง part นะครับที่เป็นอาชีพอีกหนึ่งสายที่มาอยู่ในสาขาของเราได้นะครับ
อืม โอ้
ครับ
หลากหลายเลยนะคะสำหรับสาขานี้ถ้า
ใช่ครับ ได้คำว่า multi ครับก็คือ
อืม
ได้ทุกแบบนะครับที่เกี่ยวกับสื่อใช่ครับ skill หลากหลายมากนะครับ
ได้ทุกแบบ โอ้ ยิ่งตลาดช่วงนี้เป็นเรื่องของตลาดดิจิตอลค่อนข้างแรงเราก็เสริมหลักสูตรพวกนี้เพื่อให้เด็กเป็นบัณฑิตพร้อมใช้เลยออกไป ทำงานได้ทั้งในส่วนของ art ทั้งในส่วนของการตลาดแล้วก็ในส่วนของการตลาดดิจิตอลด้วย
ใช่ครับผม
เพียบพร้อมเลยแต่ถ้าใครบอกว่าอุ๊ยผมอยากได้ art อย่างเดียวเราแนะนำให้ไปจีบสาวการตลาด ของสาขาบริหารเราจะได้ออกมาเปิดบริษัทควบคู่กันได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะหนุ่มๆเรียนสาขา
ครับ
digital art นะสาวๆก็ไปเรียนการตลาดแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดบริษัทร่วมกันก็ทำได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ได้ครับผมได้ครับ
<laughs> อาจารย์พูดอย่างนี้แสดงว่า เคยมีคนทำแล้วนะคะมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนของหลักสูตรอีกไหมคะอาจารย์คะตรงนี้
ก็ ทีนี้เหมือน เสริมนิดนึงก็คือเหมือนหลักสูตรของเราก็จะมีพวกของงาน 3D ใช่ไหมครับก็คือเหมือนทำโมเดล3มิติใช่ไหมครับก็เอาไว้สำหรับการทำพวกแอนิเมชันใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนพวก
งาน 3D ค่ะ
เอฟเฟกต์ที่อยู่ในเหมือนในเกมในฉากอะไรพวกเนี้ยครับ
เดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดเราเคยมีรุ่นพี่ใช่ไหมคะรุ่นพี่
ใช่
อืมครับ
ท่านหนึ่งเดี๋ยวนะเกมอะไรนะพี่นาเกิดไม่ทัน
ครับอย่างอันนี้ครับในภาพที่เราแสดงนะครับอันนี้จะเป็น ของบริษัท True Action นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทเกมที่ เรียกได้ว่าเหมือนมาเปิดในไทย
อืม
ที่ออกตัวและมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
ค่ะ
บริษัทแรกเลยก็ว่าได้นะครับเป็นของ True ที่เขามาลงทุนใช่ครับ
อันนี้คือ นักศึกษาเราอยู่ในทีมงานนี้ด้วย
ใช่ครับอันนี้มีจริงๆนักศึกษาคนนี้เป็นรุ่นน้องของผมเองนะครับต้องบอกก่อนว่าผมก็เป็นศิษย์เก่าของสาขานี้แหละนะครับแล้วก็มีรุ่นน้องของผมเนี่ยนะครับเขาชื่อว่าพี่หมายเนาะเป็น
อืม ค่ะ
project manager นะครับให้กับบริษัทนี้นะครับตอน
อืม ค่ะ
แรกเขาก็จะเป็นพวกโปรแกรมเมอร์นี่แหละครับนะครับเป็นพวกเกี่ยวกับการเขียนโค้ดให้ในเกมอะไรครับแล้วก็ตอนนี้ก็ขยับขยายมาเป็น project manager แล้วนะครับก็เป็นผู้ดูแลนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์ในการทำเกมของบริษัท
อืม
True Action นะครับ
อื ม โอ้น่าสนใจนะคะนอกจากนี้ยังมีผลงานอย่างอื่นอีก
อย่างอันนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะรู้จักกันนะครับฮิตเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ Home Sweet Home นะครับอันนี้นักศึกษาของเรานะครับก็
ค่ะ
มีส่วนร่วมในการทำโมเดล3มิตินะครับให้กับเกมตัวนี้นะครับสร้างผีสร้างฉากอะไรเงี้ยนะครับจะอยู่ใน
อื ม
เกมตัวนี้ที่ช่วงนั้นรู้สึกว่าเป็นกระแสมากนะครับเพราะว่าเป็นเกม horror นะครับเกมสยองขวัญของไทยที่
<laughs>
ยูทูบเบอร์ได้เล่นกันเต็มเลยนะครับ
อ่าฮะ
นะครับเนี่ยนักศึกษาของเราที่จบจากสาขานี้ก็ไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาตรงนั้นด้วยนะครับ
โอ้แล้วอย่างนี้รุ่นพี่ได้กลับมาถ่ายทอดอะไรกับรุ่นน้องด้วยไหมคะหรือว่ามีการประสานความร่วมมืออะไรอย่างนี้
ก็ล่าสุดเคยมีจัดนะครับจัดเอ
เรา
ค่ะ
าคนที่ทำงานเกี่ยวกับทีมตัวนี้นะครับ Yggdrasil เนี่ยนะครับ
อืม
มาคุยในสาขานะครับเคยมี
อืม
อยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนที่เป็นกระแสเลยเราก็เชิญเข้ามาเป็นวิทยากรพูดให้ประสบการณ์ให้น้องๆฟังอะไรเงี้ยครับ
อยากให้อาจารย์เล่าถึงว่าบรรยากาศตอนที่อาจารย์ยังเป็นนักศึกษากับเราเป็นบรรยากาศเป็นยังไงเผื่อน้องๆบอกโอ้บรรยากาศน่าสนใจในการเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
บรรยากาศในการเรียนของเรานะครับเอาจริงถ้ามองสาขาของเราเนี่ยเรียนแบบพี่แบบน้องนะครับก็จะเห็นได้ว่าแบบอาจารย์ทุกคนเนี่ยพอถ้าได้มาเจออาจารย์เนี่ยจะเห็นเลยว่า
แบบ โอ้
อายุเนี่ยจะไล่ๆกับนักศึกษานะครับ
อื
แล้วก็จะ
ม
เอาสาขาเรานะครับอาจารย์จะมีความเป็นวัยรุ่นสูงอยู่พอสมควรนะครับ
อันนี้พูดเหน็บพี่นาวหรือเปล่า <laughs> จริงๆก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะอ่ะ
<laughs> เวลาเราสอนนักศึกษาเนี่ยครับก็จะ เข้าถึงหรือ
ต้องใกล้ชิด
เข้าถึงใกล้ชิดอ๋อ
เข้าใจนักศึกษาได้ง่ายนะครับ อาจารย์ทุกคนเนี่ยจะติดต่อเหมือนเป็นกันเองมากนะครับจะไม่ค่อยมีระยะห่างเท่าไหร่นะครับก็เหมือนเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับคุยกันได้ง่าย
ค่ะ อื ม เรียกได้ว่า หลักสูตรก็ตามเทรนด์อาจารย์ก็ตามเทรนด์ด้วยแล้วก็เป็นกันเองกับนักศึกษา
ใช่ครับผม ครับ
จิกเลยว่าง่ายๆดูแลอย่างใกล้ชิด
ใช่ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมที่ร่วมกันในคณะนะครับเช่นรับน้องนะครับบายศรีสู่ขวัญอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีกิจกรรมตรงนี้เสริมระหว่างภาคเรียนไปเรื่อยๆนะครับ
อัน อื ม โอ้
อันนี้ก็จะมีถ่ายแบบนะครับเป็นวิชาถ่ายภาพเนี่ยครับ
ค่ะ
นะครับ
เวิร์กช็อปได้ลงมือทำอะไรประมาณนั้นนะครับจริงๆครับ
อื ม
อย่างภาพที่ถ่ายภาพเมื่อกี้ครับก็จะเป็นสตูดิโอของนักศึกษาที่เป็นศิษย์ของมหาลัยเราเหมือนกันนะครับเขาไปเปิดสตูดิโอนะครับอันนี้ก็
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีเราก็เอาไป co กับเขาเอาไปขอความร่วมมือเขาให้เขาช่วยอะไรเงี้ยครับในการถ่ายให้นะครับ
ค่ะ
แต่คนที่ยืนอยู่ก็เป็นนักศึกษาของเราที่กำลังเรียนอยู่นั่นแหละครับ
อื มถ่ายกันเองด้วย
ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้ก็ถามก่อนหน้านี้เราได้รับชมหนึ่งสาขาไปแล้วนะคะในเรื่องของ mobile software ทีนี้อยากถามเลยค่ะว่าทำไมคะทำไมต้องมาเรียนที่ Mahanakorn กับสาขา digital art ตัวนี้คะ
จริงๆจุดเด่นของสาขาเรานะครับก็คือในเรื่องของการ สอนแล้วเนี่ยเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ
สอนแล้วเอาไปใช้งานได้จริง
ใช่ครับผมเราจะไม่ได้เน้นทฤษฎีซะทีเดียวทั้งหมดนะครับปฏิบัติจะเป็นหลักนะครับ
แสดงว่าสัดส่วนการเรียนภาคปฏิบัติกับภาคทฤษฎีของอาจารย์นี้บอกได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่
จริงๆก็ประมาณ 50-50 เลยนะครับแต่ว่า
อื ม
ในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องเหมือนคล้ายๆจับมือสอนเลยนะครับก็คือเหมือนว่า
จับมือสอน
ใช่ครับคือ step by step เราจะ เน้นจนกว่าเขานักศึกษาเนี่ยจะเข้าใจนะครับ
แล้วก็คือแล้วบางครั้งเนี่ยเราเหมือนเอางานจากที่ได้ทำจริงๆนะครับมาลองให้นักศึกษาครับลองทำดูนะครับแล้วก็บางครั้งเราก็ดึงนักศึกษาไปเพื่อไปร่วมงานทำกับทาง
ค่ะ
เหมือนความร่วมมือกับบริษัทข้างนอกนะครับ
อืม
เหมือนที่กล่าวข้างต้นนะครับ
แสดงว่าจุดเด่นของหลักสูตรนี้ก็คือเน้นให้ลงมือปฏิบัติเน้นให้ลงมือทำจริงฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าผมไม่เก่งด้านวิทยาศาสตร์ผมไม่เก่งด้านคณิตศาสตร์แต่ผมมีใจรักด้าน digital art ก็สามารถเรียนได้มั่นใจได้เลย
ใช่ครับ
อืม
หลากหลายครับ skill สาขานี้สำหรับคนทางหัวศิลปะก็เรียนได้นะครับ
ค่ะอืม
หัวทาง Logical ก็คือพวกคิดคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยครับที่ชอบเกี่ยวกันการพลิกแพลงวางกลยุทธ์อะไรครับก็เป็นอีกสายนึงที่ทำเกมทำแอปอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยครับ
อืม มันจะต้องมีเกี่ยวกับระบบเยอะกว่าหรือว่าด้าน
สามารถแยกได้หลายหลัก
art เยอะกว่าคะสำหรับสาขานี้
จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับมันจะพอๆกัน balance อย่างปี1ปี2เนี่ยเราจะเน้นทางด้าน art แล้วพอปี2เทอม2เราจะเริ่มสอดแทรกในเรื่องของ
ค่ะ อืม
programming เข้าไปเพื่อปูพื้นฐานเพื่อดึงต่อไปปี3แล้วก็ปี4ตามลำดับครับ
อื ม ค่ะแสดงว่าก็ต้องมีทั้งสองส่วนทักษะทั้งสองด้านเนี่ยควบคู่กันไป
ใช่ครับ
แต่ปีหนึ่งปีสองต้องมีพื้นฐานที่ดีก่อนแน่นก่อน
ใช่ครับผม
นะคะ
ก็อย่างที่บอกครับสาขานี้สามารถเหมาะสำหรับคนที่ อยากลองค้นหาดูว่าเราจะชอบสายไหนนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยตอนที่ผมเรียนเนี่ยเข้ามาใหม่ๆผมก็คิดว่าตัวเองเนี่ยสายศิลปะชัวร์ พอเรียนไปเราได้
อืม
มาเรียนทางด้าน programming เราก็เริ่มเหมือนแบบว่าเฮ้ยทางนี้ก็สนุกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วทักษะของเรากลายเป็นทางด้านเขียนแอปเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้ไปนะครับมันก็เปลี่ยนไปได้นะครับมาลองค้นหาตัวเองดูได้
อื ม มันเปลี่ยนโดยอัตโนมัติหรือว่าเป็นเพราะว่าด้วยหลักสูตรด้วยกระบวนการมาทำให้อาจารย์รู้สึกว่ามันชอบมากขึ้นค่ะอาจารย์
ใช่ ด้วยความที่ เหมือนเราได้ลองเรียนแล้วเรารู้สึกชอบตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ศิลปะถามว่าตอนแรกมั่นใจไหมก็มั่นใจเพราะว่าคิดว่าตัวเองวาดรูปสวย
อืม
นะครับแต่พอเรียนไปเรียนไปเฮ้ยเราเขียนเกมเรารู้สึกว่ามันสนุกกว่ามันได้คิดเยอะมันได้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมมันทำให้เราได้มีความท้าทายมากขึ้นนี่ครับ
อืม ค่ะ อือหือ
ก็จะชอบไปทางศาสตร์นั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่แต่ ตัวผู้เรียนด้วยนะครับว่า
ค่ะ
เราเรียนแล้วเราถูกกับแบบไหนนะครับดังนั้นสาขาเราเลยมีหลากหลายเพื่อให้ลองได้เลือกนะครับถ้าจับทางด้าน
อืม
art ไม่ได้ลองมาดูทางด้าน programming ไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะน้องๆอย่าลืมนะคะใครมีคำถามนะคะสามารถส่งคำถามมาได้เลยหรือว่าเราเล่นเกมกันดีไหมคะอาจารย์คะสักหนึ่งคำถาม
ใช่
เดี๋ยวใครตอบก่อนเลยนะคนแรกเลยเดี๋ยวเรามอบเสื้อ
ครับ จัดไป
M Shirt ให้กับนักศึกษาเลยดีไหมดีไหมเราก็พูดกันมาตั้งเยอะแล้วตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าสาขาเราเป็นยังไงนะคะการเรียนทั้งด้าน digital art ด้านการตลาดด้านสื่อต่างๆนะคะ AR ก็เรียน การทำ 2D 3D เราก็เรียนทีนี้เรามีคำถามไหมเราถามน้องๆกันดีกว่าน้องๆจะได้เสื้อตัวนี้ไป
ครับ
นะคะมีคำถามไหมคะอาจารย์คะ
นี่
อืม
อาจารย์ตกใจค่ะเจอพี่นายโยนคำถาม
<laughs> เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับกระทันหันกระทันหัน
เพราะว่าน้องๆไม่ยอมส่งคำถามมาเลยถ้าทางจะเขินอายหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูซิ
โอเคครับงั้น อันนี้จะเป็นคำถามแล้วกันนะครับเล่นๆขำๆไปนะครับว่า
ขำๆขำๆกับเสื้อ M Shirt ค่ะเสื้อสไตล์ของมหาลัย
ใน จากที่ฟังมานะครับทั้งหมดในโอเวอร์วิวสาขามาแล้วน้องๆคิดว่าเนี่ยในสาขาเราเนี่ย สามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
โอ้
อืม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ สามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง ส่งมาเลย คุณคิดว่าถ้าคุณจบสาขานี้ดิจิตอลมัลติมีเดียอาร์ตเนี่ย คุณจะไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง เพราะเดี๋ยวอาจารย์ต้องเฉลยแล้วล่ะว่ามีอาชีพอะไร แล้วเงินเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอ้ rate เงินเดือนนี่เราลืมพูดเลยนะเนี่ยโอ้เพราะว่าก่อนสาขาเนี้ย เขาให้ rate เงินเดือนที่สูงมากเลยทีเดียว ว้าวมีคำถามมีคำตอบมาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวนะคะ มีคำถามมีคนบอกว่าอะไรเนี่ย
Animator
อืม
คืออะไรคะอาจารย์คะ
Animator คืออาชีพที่เป็นคนสร้าง
น้องไม่ได้เขียนผิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดครับแต่มันเป็นภาษาไทย
อ๋อ
<laughs> แต่จริง
เป็นทับศัพท์นะครับ
Animator
ใช่ครับ
ครับ
มันไม่ใช่แอนิเมชันมันต่างกันยังไงเอ่ย
เป็น อันนี้ก็ถูก
อันนี้ก็ถูกใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ถูกครับอันนี้เป็นอีกสายอาชีพหนึ่งของสาขานี้นะครับ
อืม
Animator เนี่ยจะเป็นเหมือนอาชีพของคนทำแอนิเมชัน
อืม
นะครับ แอนิเมชันก็คือการทำให้ตัวละครหรือภาพมันขยับมีชีวิตขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ animator ก็จะเป็นคนที่จัดการในเรื่องของการทำแอนิเมชันให้กับภาพนิ่งให้มันมีการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสายอาชีพหนึ่งนะครับ
อืม อืมฮึ ค่ะ อ๋อ เห็นไหมน้องพีรพลใช่ไหมคะพีรพล เดี๋ยว inbox คุยกันนะ ได้เสื้อแล้วหนึ่งคนเอามีอีกหนึ่งคำตอบไหมมีอีกหนึ่งคำตอบไหมเดี๋ยวได้ช่วย จะได้อยากแจกอีกอยากแจกอีกสักตัวหนึ่ง
นะครับ
ขออีกหนึ่งคำตอบนอกจากในส่วนของ Animator ศัพท์ใหม่ที่นาเพิ่งเคยได้ยินนะคะ ด้านนี้ยังมีอีกหนึ่งคำตอบไหมว่าจบไปแล้วทำอาชีพอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นสาขาถ้าเป็นในส่วนของอาชีพ Animator เนี่ย ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในบริษัทประมาณไหนคะอาจารย์คะ
ส่วนใหญ่นะครับจะไปอยู่ในบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ยครับ
ตัดต่อวิดีโอ
ครับหรือว่าการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับอินโฟกราฟิกอย่างเงี้ยครับที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ในไทยผมยังไม่แน่ใจว่ามีในเรื่องของการสร้างการ์ตูนไหมแต่ส่วนใหญ่จะเป็น outsource นะครับการทำการ์ตูนเพื่อส่งไปประเทศนอกอย่างเงี้ยครับก็จะมีอยู่นะครับ
มีคำถามมานะคะจาก Facebook นะ บอกว่าเรียนจบปวช คอมพิวเตอร์ธุรกิจจะเรียนสายนี้ยากไหมคะ ปวช คอมพิวเตอร์ธุรกิจจะเรียนสายนี้ยากไหมคะ
โอเคครับจริงๆในเรื่องของพื้นฐานนะครับ ขอแค่เรามีพื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์
อืม
สามารถใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้นะครับแล้วก็ทางอย่างที่บอกว่าสาขาเราจะปรับพื้นฐานตั้งแต่แรกนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปด้วยมือนะครับวาดรูปบนคอมพิวเตอร์
อือหือ อืม อ่ะ
พื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็มาเขียนโปรแกรมที่ขั้นสูงขึ้นสร้างเกมสร้างAR สร้าง VR นะครับมีหมดทุกอย่างเลยครับ
โอ้ ได้อยู่
เรียนได้ครับตลกก็คือเรียนได้ครับผม
ได้อยู่ได้อยู่
ครับ
มีอีกหนึ่งคำถามค่ะคำถามนี้ปวดใจพี่นาเหลือเกินแม่อายุ40แล้ว สามารถเรียนได้ไหมคะ
ก็ถ้ามีความสนใจก็ได้นะครับ <laughs> ครับ
จริงๆอะผมว่าอายุไม่ใช่ปัญหานะครับ
อืม
อ่าใช่อายุไม่ใช่ปัญหา
จริงๆถ้าคนอายุเยอะมาเรียนเนี่ยจะเป็นผลดีต่ออาจารย์ก็สอนง่ายครับผม
อ๋อ
อืม อืมเหมือนไปไวฮะไปไว
นะครับ มันจะคุยกันได้ง่ายนะครับ
มันเป็น อ๋อ
ครับ
ค่ะอายุไม่ใช่ปัญหาแล้วนะสามารถเรียนได้ทีนี้เดี๋ยว ถามเพิ่มเติมเนาะว่าอายุ 40 เนี่ยจบสายไหนมาจบม.6 ปวส ปวช จะได้เข้าได้ถูกนะคะว่าจะสามารถเทียบโอนได้ไหมถ้าจบปวสอะไรอย่างนี้เดี๋ยว inbox คุยกันเพิ่มเติมนะคะมีอีกหนึ่งคำถามบอกว่าไม่มีพื้นฐานศิลปะเลยสามารถเรียนได้ไหมคะ
อ๋อถ้าไม่มีพื้นฐานศิลปะเลยก็คือก็เรียนได้ครับเพราะว่าคือ ตอนปีหนึ่งเนี่ยเราจะปรับพื้นฐานให้อยู่แล้วครับ คือก็คือเราจะสอนวาดรูปเบื้องต้นเลยนะครับก็ ถ้าไม่มีพื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลักษณะแบบเหมือนทั่วๆไปเลยครับก็คือต้องลองเรียนไปก่อนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดน้องเนี่ยมี skill นะครับหรือมีพื้นฐานทางด้านวาดรูปเนี่ยมันอาจจะง่ายเลยนะครับก็คือเหมือนไม่ต้องปรับอะไรมากมายเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยจริงก็เรียนได้ครับเราสอนอยู่ครับ
อืม เพราะว่าปีหนึ่งเราปีหนึ่งปีสองเราปูพื้นฐานให้ก่อนอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ได้ค่ะ ก็ นะใครมีคำถามมีอะไรส่งมาได้นะคะแต่อย่าลืมนะทุกคำถามนะคะเราจะยินดีตอบให้หมดเลยยิ่งส่งมาเยอะๆจะได้เป็นการแชร์คำถามนะคะส่วนเสื้อ M Shirt เดี๋ยวเราแจ้งกันคุยกันเรื่องไซส์กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแอดมินจะคอยประสานงานกลับไปนะคะโอเค สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์น้องๆหน่อยให้กำลังใจน้องๆหน่อยว่าเฮ้ยจะต้องมาเรียนสาขาเทคโนโลยีดิจิตอลมัลติมีเดียอาร์ตเนี่ยมันดียังไง จะได้เหมือนชื่นใจหน่อยว่าโอ้ไม่เลือกไม่ผิดหวังเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายพี่นาจะแจ้งโปรโมชั่นให้สำหรับสาขานี้ค่ะขอเชิญเลยค่ะ
ครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับก็
ครับก็อ่ะ <laughs> เอาเชิญอาจารย์ไม้ก่อนเลยครับ
<laughs> แยกกัน โอเคครับอ่ะก็สำหรับสาขามัลติมีเดียอาร์ตนะครับก็ ยินดีนะครับต้อนรับนักศึกษาใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจะ พัฒนาทางด้านศิลปะนะครับและเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับสาขาเราเนี่ยนะครับบุคลากรตอนนี้อาจารย์พร้อมที่จะสอนมากนะครับและอย่างที่บอกว่าอาจารย์ในสาขาเราเนี่ยนะครับ มีความเป็นกันเองสูงนะครับวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับบรรยากาศการเรียนก็จะไม่ค่อยตึงเครียดเท่าไหร่นะครับถ้าใครอยากเรียนแบบไม่ตึงเครียดสนุกสนานก็ เชิญมาจอยกับสาขาเราได้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆที่นะครับสนใจทางด้านเหมือนครีเอทีฟนะครับก็คือแบบเหมือนความคิดสร้างสรรค์นะครับทางด้านการถ่ายภาพเราก็มีนะครับทางด้านการออกแบบสื่อโฆษณานะครับก็ขอนะครับนะเชิญน้องๆนะครับมาเรียนด้วยกันนะครับ
โอเคมี FC อาจารย์มี่ด้วย FC อาจารย์มาด้วยโอ้โหหล่อทะลุแมสด้วยโอ้โห แซวพี่นาบ้างสิคะอยากโดนแซวนะโอเคมาเรียนด้วยกันนะคะสำหรับสาขานี้ซึ่งแน่นอนตอบโจทย์การได้งานทำครอบครัว ของมัลติมีเดียอาร์ตเนี่ยเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นนะคะ อาจารย์และลูกศิษย์เราเป็นกันเองกันนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ฉะนั้นไม่ว่าจะมีพื้นฐานหรือเปล่า หรือไม่มีพื้นฐานเราปูพื้นฐานให้นะคะ รับรองเลยว่าจบไปแล้วเนี่ยการได้งานทำในอนาคตดีแน่นอนนะคะ อาจารย์มีแอบบอก rate ไหมคะว่าถ้านักศึกษาที่จบใหม่สำหรับสาขานี้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจบไปแล้วเนี่ยจะได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่และส่วนใหญ่สายงานของเขาเนี่ยจะไปเส้นทางไหนได้บ้างทิ้งท้ายสั้นๆตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ
ครับส่วนใหญ่นะครับสายงานของเราก็จะแยกเป็น2สายแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกก็คือสาย art นะครับ ก็คือสายทางด้านเกี่ยวกับกราฟิกนะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมก็ยังไม่ขอแยกย่อยแล้วกันว่าอะไรบ้าง
อ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาพรวมของกราฟิกทั้งหมดเนี่ยนะครับ จบสตาร์ทเนี่ยก็จะประมาณ 15,000 นะครับ
15,000
แต่ว่าอย่างที่บอกครับเริ่มต้นมันของเด็กจบใหม่ก็จะได้ประมาณนี้กันทั้งหมดนะครับโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยการเติบโต range ของราคาเนี่ยก็จะ up สูงตามประสบการณ์การทำงานนะครับ
อ่า
ครับ
มีรุ่นพี่บางคนก็
ใช่
up ไปถึง 3,000 ถึง 40,000 เลยก็มีนะครับ
รุ่นพี่เราโอ
ใช่ครับผม
้
ส่วนอีกสายหนึ่งจะเป็นสายโปรแกรมเมอร์นะครับ อันนี้จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าบุคลากรทางด้าน นี้ของประเทศเรายังขาดแคลนนะครับ
ค่ะ
ก็ สตาร์ทขั้นต้นก็อาจจะเท่ากันนะครับ 15,000 ถึง 18,000นะครับแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยอันนี้จะก้าวกระโดดสูงกว่าเขาหน่อยนะครับบางคนอาจจะเป็นแสนไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างเพื่อนผมก็บางคนก็
อืม
6-7 หมื่นไปแล้วก็มีนะครับ
ค่ะ โอ้อันนี้ไม่ธรรมดาเลยเพราะนอกจากอาชีพที่เป็นงานประจำแล้วกลุ่มสาขาพวกนี้ยังรับงานเสริมรับจ็อบตรงนี้ได้อีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
อ่า ครับใช่
ใช่ครับ
อาจารย์คะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนเราก็มีความสามารถรอบด้านทุกๆด้านเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์นะคะทั้งสองท่านมากเลยที่ให้โอกาสมาแลกเปลี่ยนกับน้องๆอย่าลืมเดี๋ยวอาจารย์ต้องเข้ากลุ่มไลน์ตัวนี้ด้วยนะคะอาจารย์เข้าเป็นกลุ่มไลน์จะช่วยตอบน้องๆได้นะคะทุกคำถามเดี๋ยวอาจารย์จะยินดีตอบให้แล้วก็จะมีแอดมินเนี่ยคอยช่วยตอบให้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเรื่องของการเรียนเราดูแลคุณได้อย่างเต็มที่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ